สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายหรอก เราแค่จะมาบอกว่าปิดแล้วนะคะไดริส ก็ ประมาณนั้นแหละ ตอนนั้นที่สุ่มไปเหลือเพชรพันหนึ่งเนาะ เราก็ไปเปิดลูกบาศก์อีกก็เอาที่เหลือพันกว่าก็สุ่มมาได้ บัวรดน้ำสามอัน แล้วก็เติมพาร์ทไปสุ่มไปอีก เอ่อ ก็ออกมาอีกสามอันเนาะ ก็ทั้งหมดก็เป็นสิบใบ ก็เกือบตายค่ะ ค้างเหลืองค่ะ ไม่ได้หลับไม่ได้นอน เล่น เล่น เล่นพาร์ทมาถึงไอ้ตรงที่ว่าตั๋ว แล้วก็แร่หินเพชรอะ แค่นั้นแหละเพื่อนๆ เล่นถึงแค่นั้นแล้วก็ น่าจะหมดไปประมาณ ตอนนั้นถ้าหมด สี่พันแปดร้อย ห้าพัน ประมาณ ห้าพัน เล่นมาถึงตรงนี้ ก็น่าจะ หกพัน กว่าๆนั่นแหละเพื่อนๆ หกพัน หกพัน กว่า หกพัน ไม่แน่ใจว่า พันสามร้อย หกพันสี่ร้อย หรือ หกพันห้าร้อย นะ โอเค ก็มาดูความสามารถของไดลิธกันดีกว่า ความสามารถแรกก็จะเป็น เอ่อ เมื่อตกแลนด์มาร์ค เจ็ดสิบ ควบคุมฝ่ายตรงข้ามแบบข้ามแบบสุ่มนะจ๊ะ แล้วก็ เพิ่มค่าผ่านทางที่ถูกคูณแบบ fix อะ คูณสี่ fix แบบตายตัวเหรอ อ๋อ เมื่อผ่านฝ่ายตรงข้ามแลนด์มาร์ค ผ่านฝ่าย เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์ค โอกาส เจ็ดสิบ กักขังฟองสบู่ เออ อ่านยังไงวะเนี่ย เมื่อก่อสร้าง ห้าสิบ ชาร์จพลังงาน เอาสวนองุ่น แล้วก็เมื่อชาร์จพลังงานสูงสุด ติดตั้งสวนองุ่นในพื้นที่ของฉันทั้งหมด ข้อยกเว้นการแสดงผล เมื่อก่อสร้าง เก้าสิบ ปลูกเมล็ดพันธุ์ในพื้นที่ว่างแบบสุ่มนะจ๊ะ อ่า เดี๋ยวก่อนนะ สิ่งที่เตรียมไปวันนี้ก็จะมีหมวกไทเท โดนปาระเบิด หลุมดำมุด แต่ก็ไม่เคยมุดอะนะ แล้วก็ อ่า มอนเตอร์หมัดนะจ๊ะ โอเค เพื่อนๆไปกันได้ อยากได้มอนเตอร์ไอ้นั่นอะที่มันเป็น dark อะวันนี้เราจะมาเล่นด่านเมิร์ดแลนด์ก่อนนะจ๊ะ แล้วเล่น ถ้าเล่นด่านเมิร์ดแลนด์ ก็ไม่ค่อย ไม่ ไม่ค่อยถนัดเล่นเท่าไหร่นะ ถ้าใช้ตัวนี้ แต่ถ้าเป็น อาร์เทมิสก็จะพอเล่นคู่ขี้ สูสีดูดีกันอยู่นะ เออ เราก็มาเจอไดริสเหมือนกันนะจ๊ะ ดูซิว่าใครจะอยู่จะไป จะยังไงให้บอกมา มีพับเหมือนกันทั้งคู่ ใครทอยก่อนคนนั้นก็ได้เปรียบแหละ ขอบเตียง เอ้ย ขอบใจ โอเค อือหือ พลังงานก็คืออยู่บนที่ชาร์จอะ ชาร์จอยู่บนหัวน่ะ เออ นั่นแหละ ก็คือพลังงาน เนี่ย ที่มันขึ้นมาเยอะๆเนี่ย ถ้าเต็มแล้วก็คือว่าจะเป็น มันดีตรงเนี้ยคือว่าถ้าเลสมันออกเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ตัวไหนตัวไหน
สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้ ขยายสองแท่งสำเร็จ
เราก็จะไปเหมือนเอาเมืองเขาหน้าด้านๆเลย
สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้
น้องร้องแล้วนะ
สำเร็จ สร้างแลนด์มาร์ค
ก็ถ้าโดนปาระเบิดอย่างเงี้ย ถ้าเจอพวกป้ายสีหรืออาร์เทมิสก็จบแล้วนะคะเพื่อนๆ เนี่ยยิ่งยิ่งขังเขาไปอย่างเงี้ย ไอตัวป้ายสีได้มันยิ่งจะป้ายได้ ถ้าเราใช้ ถ้าเรา เล่นเอาโดนปาระเบิดนะ อ่ะโอเค แล้วก็มาเปลี่ยนด่านเป็นด่านที่ โอ้โห ได้น้อยจังเลยว่ะ เจ็ดสิบไม่ออก <laughs> อ่า แล้วก็มาเล่น เราเปลี่ยนด่านมาเล่นด่านผลไม้บ้างดีกว่า จะดูซิว่ามันเป็นยังไง ไม่ดู ไม่ดูค่ะวันนี้ ดูแล้วหดหูใจ วันนี้ตื่นมาเพื่อเล่นเกมโดยเฉพาะนะคะ มันไม่ใช่ว่าตื่นมาเพื่อเล่นเกมหรอก มันยังไม่ได้นอน มาเล่นเกมจนแบบว่าเอาพาร์ทอะ <laughs> ไม่ ไม่ใช่เลยหรอก เหลือแค่ จริงๆ ถ้า มันไม่มาล่อซื้อตั้งแต่แรก เราก็จะไม่คิดจะทำจนแบบว่า ต้องเติมพาร์ทเล่นอะไรขนาดนี้ จริงๆ เราต้องเติมพาร์ทแล้วเก็บเพชร อืม เพื่อนๆ เราต้องเติมพาร์ทแล้วเก็บเพชรเพื่อจี้ที่ดีในอนาคต แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่เลย โอ้ย ถนัดเล่นยิง ดูสิ อันนี้เราเข้าด่านสิบล้านนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็น Golden Gate อือหือ มอนเตอร์หมัดฉันยังอาย
สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวฉันใช้มั่ง ไออันเนี้ยดีกว่ามอนเตอร์หมัดใช่ไหม เออ อันเนี้ยดีกว่ามอนเตอร์หมัดใช่ไหม เดี๋ยวกูใช้มั่ง อืม ทำไมไม่วางตรงจุดสตาร์ทวะ ถ้าวางตรงจุดสตาร์ทนี่กูตายไปแล้วเนี่ย
ตาฉันแล้ว
อ้าวเหรอ ตายห่า <laughs> หลง แม่งไม่ให้สร้างเพิ่มมันไม่ออกไงทุกคน
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว สอง
ควบคุมฝ่ายตรงข้าม ถ้าเราจะเล่นล้มนะคะทุกคน เราก็กักขัง จริงๆมันเป็นเมืองเขาแหละ แต่ว่าเราไอ้นี่ไง เป็นเมืองเขาแหละ แต่ว่าเราแบบว่าไปปาระเบิดใส่ไง มันเลยกลายเป็นอย่างเงี้ย ก่อนที่เมืองจะคืนสี เราต้องไอ้นี่ก่อน เราต้องขังเขาอีกรอบนึง อันนี้เราไม่ต้องเอาหลุมดำกักขังมาก็ได้ ไอ้หลุมดำไททันอะ เรามาขังเขาตรงนี้ก็ได้ทุกคน ถ้ามันขังให้นะ ถ้าเจ็ดสิบมันขังให้
เจ๋งอะ ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
มันดีตรงบัฟมันนะเนี่ย บัฟมันเป็นบอลทองอะเนี่ย กับเมืองกับอะไรเงี้ย แต่เวลาเอาใส่ยุนลังแล้วแม่งเล่นไม่ค่อยจะดีอะ อื้อหือ ถอดบัฟฉันอีก มีการมาถอดบงถอดบัฟเรา ร้ายกาจนะเนี่ย ร้ายกาจหนักหนา อยู่ๆก็หลายวิกตอรี่เฉยเลยเพื่อนๆ <laughs> งงปะ งงอะดิ อ่ะ แล้วเราก็มาต่อด้วยด่านนี้นะจ๊ะ ด่านสุดท้ายเราจะเล่นตาสุดท้าย ทุก อ่า บางคนน่ะ เออ เดี๋ยวจะพูด เดี๋ยวขอทวนก่อนนะ บางคนน่ะ ถามว่า เออ จะเล่น คู่ จะลิ จะ จะชวนเพื่อนเล่นทำยังไงคะ อะไรอย่างเงี้ย บางคนมีมาถามใน YouTube อ่ะนะ เราก็จะบอกว่า การที่จะรู้ว่าชวนชวนใครเล่นน่ะ ชวนได้กี่คนเนี่ย ดูตรงข้างบนเนี่ยเลขสองเนี่ยข้างบนสีเขียวเนี่ยเห็นไหมด่านเนี่ยคือชวนเพื่อนเล่นได้แค่หนึ่งคน แล้วก็ทีม ด่านนี้จะชวนเพื่อนเล่นได้หนึ่งคน แล้วก็เดี่ยวหนึ่ง แล้วก็เดี่ยวสี่เนี่ยสองกับสี่ ด่าน รถไอรถแข่งเนี่ยสองสามสี่ เดี่ยวสองเดี่ยวสามเดี่ยวสี่สามารถชวนเพื่อนเล่นสองสามสี่ เนี่ยดูตามข้างบนเป็นสีสีเนี่ยว่าจะเล่นได้กี่คนนี่เราจะมาเล่นด่านนี้ ถ้าเราอยากจะเชิญเพื่อนเนี่ยไปกดตรงรูปคนบวกแล้วก็ชวนเนี่ยเพื่อนเนี่ยเพื่อนเนี่ยเพื่อนเกมแล้วก็เพื่อนเล่นเกมแล้วก็ครอบครัวเนี่ย เนี่ยมีสามไทป์ให้เลือกเนี่ยค่ะแต่ว่าเราไม่เล่นเราไม่ชวนเพื่อนเล่นเราต้องออกนะ ออก เนี่ย สมมุติว่าเราเข้าเกมมาเนี่ยบางคนถามถามมาเยอะเลยแล้วก็ทำให้ดูเนี่ยเนี่ยเชิญ เนี่ยเชิญเนี่ยเนี่ยเนี่ย เชิญเพื่อนอ่ะเพื่อนเล่นเกม อ่ะ เดี๋ยวก่อนก็ได้ ออกก่อน อ่ะ อันนี้ เนี่ยเดี่ยวสาม ชวนต้องชวนเพื่อน และรวมทั้งตัวเราด้วยเนี่ยให้ครบสามคนเดี่ยวฟรีเหมือนกันอันเนี้ย เนี่ย เนี่ย เนี่ยมันจะบวกแต่ถ้าเราไม่อยาก ชวนชวนแบบนี้ให้มาเล่นด้วยอันเนี้ยจะหมายถึงว่าต้องเล่นกันเอง เราถ้าเราเชิญแล้วเราอยากไปเจอทีมอื่นเราก็ต้องเล่นทีมแบบนี้ แต่กรณีนี้เราจะเดี่ยวสองเพราะฉะนั้นเราก็ ไปเจอกับคนอื่นไปเจอกับคนอื่นก็คือไม่ต้องไม่ต้องเข้าไปเชิญเพื่อน อ่า สองสามสี่ถ้าไม่อยาก เล่นกับเพื่อนก็กดเข้าเกมได้เลยแต่ถ้าจะเล่นกับเพื่อนต้องไปหน้ารูปคนแล้วบวกอะไรประมาณเนี้ยคนก็ถามมาใน YouTube เยอะนะ
ว่าใครจะได้เล่นก่อน
ก็อธิบายให้ฟังตรงนี้เลยใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ แต่ว่าทุกคนก็รู้กันหมดแล้วแหละมันก็คงไม่ต้องไม่ต้องเป็นเรื่องที่ต้องมาอธิบายอะไร มากมายแล้วอะเนาะแต่สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่ทราบก็ประมาณนี้ค่ะ ให้ดูข้างบนว่าด่านนี้เล่นได้กี่คน บางด่านมันบังคับให้เล่นได้แค่ สองกับทีมเอออย่างเช่นด่าน อย่างเช่นด่านมาใหม่ในด่านลูกโป่งเป่ายิงชุบ โอ้ตายแล้วด่านรถไฟ หาตำหาขั้ว
สนามบิน เลี้ยวขวา มาถึงที่
กลางปีไม่ไป
เลี้ยวขวา มาถึงจุดเริ่มต้น เลี้ยวขวา ว้าว แล้วเลือกพื้นที่เป้าหมาย
ด่านนี้เราต้องเอาชนะการด้วยการแบบว่าขี่รถแท็กซี่นะคะครบรอบ แต่ระวังที่ไอตัวเนี้ยมันชอบไอเนี้ย ไอตัวเนี้ยมันชอบ วาร์ปในแถวระวังมันแค่ว่า มันจะวาร์ปไปขี่แท็กซี่แล้วมันจะได้รอบก่อนเรา เออ ระวังแค่นั้นพอ หมดแหละ องุ่นกูไม่ขึ้นละ มันมีอะไรวะ มันมีดุด
สิบสอง
มาทางนี้เพื่อจะได้ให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 ้เราได้รอบเร็วไง ก็ถนัดเล่นล้มอีกแล้วเนี่ย ให้มันไปไกลๆเรามันจะมาดูดเราไง ไม่มีหมวกก็เจ๊งบงอ่ะ โอเคก็ไม่คิดว่าจะง่าย คิดว่ามันจะยากไง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เกมมาอวยเราไง เกมอวยเรามันก็ ชนะ แต่ถ้าเกมไม่อวยมันก็แพ้ คือ มันไม่ได้ว่ามาแบบชนะหรือแพ้นะคะ ก็คือว่าเซตเนี้ย มัน มันก็ไม่ได้เทพเสมอไปนะคะ ถ้าเจอพวก ดัก หลุมดำดักอะไรเงี้ยไปตกหลุมดำไม่มุดหลุมตายก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ ก็มาเล่นสามด่านให้เพื่อนๆดูที่เล่นชนะทุกด่านก็ไม่ได้แปลว่าตัวเองเก่งหรืออะไรหรอกมันฟุกเฉยๆแล้วเจอคนที่เขาจี้ ยังไม่ฟูไม่อะไรแต่ถ้าเจอแบบตัวเดียวกันแล้วจี้ฟูเนี่ยโอ้โห งานหยาบเลยอะละเอียดยาวอะอะไรประมาณเนี้ยโอเคค่ะเพื่อนๆก็อีเวนต์นี้ได้ปิดไปแล้วมูลค่าความเสียหายอยู่ที่ หกพัน กว่าๆนะคะเพื่อนๆแล้วก็อืม ถ้าจะเล่นเก็บกุญแจก็พอใช้ได้อยู่นะตัวเนี้ยโอเค อ่าก็มาเล่นให้เพื่อนๆดูเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะแต่ไม่มีพิษนะเนาะเอองั้นก็ต้องเว้นข้ามไปเจออีเวนท์ที่ดีอะกว่านี้แล้วเราเอาเอาประมาณว่าต้องเก็บเพชรอะแล้วก็เจออะไรที่ชอบแล้วก็สุ่มก็พูดอย่างนี้ตลอดแต่ไม่เคยทำได้แต่ครั้งเนี้ยมันต้องทำแหละเพื่อนๆโอเคไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดี